เหล่าลูกเสือของพีรราช ทนงองอาจ สืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกเราจะรักรวมกัน จะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือ เลื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือของพีรราช ทนงองอาจ สืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกเราจะรักรวมกัน จะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจรรยา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือ เลื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
มาเจอกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาเจอกัน เธอกับฉัน ใช้สองมือลูก ใช้มือเดียว เธอกับฉันพบกัน สวัสดี อ้าว โอเค รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับเกียรติจากท่านประธานกลุ่มโรงเรียนบ้านไร่ดอนแตง ท่านผอ.ชาตรี ศรีเดช ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังจะช่วยนะครับ ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีกลุ่มโรงเรียนการศึกษา 2564 ในปีนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ประกอบพิธีราชสดุดี และให้โอวาทในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ ลูกเสือ ตรง ถอดหมวก ครับลำดับต่อไป เดี๋ยวมีเครื่องความร้อนขอเรียนเชิญท่านประธานเครื่องความร้อนนะครับ ลูกเสือเตรียมตัวถวายราชสดุดีนั่ง เรียนเชิญผู้กำกับด้านหน้าเลยนะครับ ผู้กำกับด้านหน้าทั้งหมดเลย เหล่าลูกเสือของพีรราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือ เลื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบานทุกกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือของพีรราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
เหมือนดังกองไฟ เปลวไฟที่อยู่ข้างหน้านี้ ส่วน ข้อขัดข้องต่างๆ ขอให้ มอดไป เหมือนกองไฟ
สุดท้ายต้องหิ้วดังๆเลยนะ โอ้ ต่อท้าย ต่อท้าย ครับ เอ้า ยาวไปเลย ไปมา ชูมือแล้วขึ้นไปตรงๆ แล้วลดแขนลงแล้วส่ายเอวไปมา โยกไหล่แล้วไปข้างหน้า โยกไหล่แล้วไปข้างหน้า ในจังหวะสามช่าแล้วส่ายเอวแรงๆ ก็จึงจึงปงปงจึงก็จึงจึงปงปงจึง ปลงปลงปลงปงจึง เด้อนางเด้อ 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 เด้อ เด้อนางเด้อ โอ้โห เฮ้ย ทุกคนจดจำนะครับการแสดงออกภาพต่างๆ ในค่ำคืนนี้นะครับ เพื่อเก็บไว้นะครับ ในครั้งหนึ่งเรามาเข้าค่ายนะครับ เรามีสิ่งดีๆ ต่อกันนะครับ เย็นเห็นง่าย บ่นายบ่วาง พวกเรา เรามาชุมนุม ต่างภูมิใจรัก อันความ กลม เกลียว